คนปีกุลในปีหน้าดวงชะตาจะเป็นอย่างไรบ้างโหรเอกจะใช้ไพ่อี้จิงในการทำนายให้คุณฟังครับ วันนี้มาแล้วครับกับชาวปีกุลนะครับซึ่งในการครั้งนี้เราจะใช้การทำนายด้วยการใช้ไพ่อี้จิงนั่นเองนะครับหมายเลขที่ได้นะครับก็คือเลข 61 แต้มทั้งหมดคือ 5 แต้มไพ่ใบนี้เป็นชื่อว่า inner trust นะครับซึ่งแปลว่าความเชื่อมั่นอยู่ภายในตัวคุณครับแปลว่าในปีหน้านะครับสิ่งต่างๆที่คุณกำลังจะริเริ่มก่อสร้างหรือจะทำการธุรกิจหรือทำการใหญ่ต่างๆนะครับมีความเชื่อมั่นครับแล้วคุณจะสำเร็จอย่างแน่นอนครับซึ่งในคัมภีร์นะครับคัมภีร์อี้จิงนั้นได้กล่าวไว้ว่านะครับแม่นกฟักไข่ถ้าตั้งใจดีก็ราบรื่นเป็นความซื่อสัตย์จริงใจและความเชื่อมั่นศรัทธาจะนำความสำเร็จมาให้ไม่ใช่เพราะความรู้ความสามารถที่เกิดขึ้นแต่คนอื่นนั้นไว้ใจคุณยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือคุณนั่นเองดังนั้นจึงควรที่จะต้องมีความเชื่อมั่นและศรัทธาในอีกฝ่ายหนึ่งให้ได้เหมือนความรักที่ประกอบไปด้วยความศรัทธาและความอบอุ่นของบิดามารดาและบุตรนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนะครับในไพ่ใบนี้โดยสรุปก็คือเป็นความเชื่อมั่นภายในดำรงทางสายกลางเอาไว้หากคุณกลัวหรือรังเลคุณจะถูกจู่โจมจากการรับฟังเสียงจากรอบข้างนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นคุณต้องรับฟังเสียงรอบๆข้างและอย่าเชื่อมั่นตัวเองจนมากเกินไปนะครับการตั้งศูนย์กลางไว้ด้วยความจริงใจและความผูกพันก็จะสร้างความสัมพันธ์หัวใจของคุณกับสถานการณ์ในชีวิตของคุณให้เป็นหนึ่งเดียวกันได้สิ่งนี้ต้องการที่จะเชื่อมโยงกับภูมิปัญญาภายในตัวคุณนั่นเองนะครับการเปลี่ยนแปลงภายในนี้สามารถสร้างบุคคลที่มีอิทธิพลอย่างน่าทึ่งได้นั่นเองคุณต้องมั่นคงเข้มแข็งพลังแห่งความจริงสามารถทะลุทะลวงจิตใจที่ดื้อรั้นที่สุดได้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนะครับสำหรับชาวปีกุลนะครับในปีหน้ามีเกณฑ์ที่ดีนะครับเรื่องการงานความรักและการเงินเข้ามานะครับขอให้คุณเชื่อมั่นครับผม Inner Trust in you ครับ
ทุกๆท่านสามารถที่ติดตามผมได้ในทุกๆช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Page นะครับ YouTube หรือว่าใน Tiktok นะครับแล้วในอีก 24 ชั่วโมงเราจะมาพบกันนะครับในคลิปดีๆทุกๆคลิปเราจะเอามาป้อนให้กับทุกๆท่านนะครับและดวงของวันอื่นๆต่อๆไปด้วยนะครับติดตามชมกันได้เลยนะครับ